ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็น ปลายเดือนแล้วนะครับ ช่วงที่เขารวยกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องหวยเรื่องรวยเรื่องธรรมดาครับของโลกิยะ วันนี้ลุงพลก็จะมาพูด <coughs> อยู่เรื่องหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัย ลุงพลยังไม่เกิด แต่มันมีอยู่จริงในสังคมเอาเฉพาะในกรอบประเทศไทย ก็คือเรื่องเอา มาทำเป็นอาชีพเนี่ยแต่เป็นเรื่องที่ ซ่อนเร้นและแอบแฝงมันมีอยู่ในสังคมไทยใน77จังหวัดแต่ไม่เอาเฉพาะจังหวัดใดนะครับจะไม่เอ่ยชื่อ อาศัยความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเป็นเรื่องที่ มันมีอยู่นะครับที่มันไม่พูดเพราะว่าส่วนมากเลยคนที่เขารู้เนี่ยเขาไม่พูด แล้วมันมีอยู่จริงๆและอยู่ในสังคมไทยอยู่ในสังคมของปู่ย่าตายายมาก่อนเนี่ยเขา เป็นการ ทำกุศโลบายแต่คนเราเนี่ยนะอย่างที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเนี่ย ในเมื่อมันมีปัญญาเนี่ยมันมีมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพูดเนี่ยคือมัชฌิมาปฏิปทาการเดินสายกลาง คือคำว่าปัจจตังเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะมันรู้ได้โดยเฉพาะตน ปัจจตังนี่คือรู้ได้โดยเฉพาะตนนะครับ แล้วมันไม่ได้ระบุนะครับว่าจะรู้ได้เฉพาะคนนู้นคนนี้แต่มันรู้ได้เฉพาะคนที่มีปัญญามีศีลมีธรรม ลุงพลจึงเข้าใจนะครับ ศีลสมาธิปัญญาไม่ได้บ่งบอกระบุว่าเป็นคนประเทศไหนจะต้อง มีเหนือกว่าคนประเทศอื่น คือศีลสมาธิปัญญาก็คือมัชฌิมาปฏิปทาการเดินสายกลางทุกคนที่เกิดมามีสลายตนะมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย มีผมมีขนมีเล็บเนี่ย ไม่ว่าคุณจะคนชาติไหนก็แล้วแต่ยุโรปฝรั่งแอฟริกานิโก ได้หมดถ้าเกิดมามีแขนมีขาก็คือมัชฌิมาปฏิปทาการสายกลาง คือพูดให้ครอบคลุมตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราทำความเห็นตรงกับมรรคแปดเมื่อก่อนลุงพลสวดธรรมจักรเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ไปค้นฟ้าว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมากัมมันโต นะครับสัมมาวายโมสัมมาอาชีโวสัมมา วาจาสัมมาสติสัมมาสมาธิ เอาข้อแรกเลยคือสัมมาสมาธิเนี่ยสัมมาทิฏฐิเนี่ยทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริง ทีนี้มันมีบุคคลรุ่นก่อนเนี่ยก่อนที่ลุงพลจะเกิดเนี่ยมันมีอยู่ในสังคมจริงๆนะครับ มองเห็นช่องทาง แล้วก็มีที่มากมีที่ดินนะครับพูดถึงมีที่ดิน เอาที่ดินของตัวเองเนี่ย มีอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังไม่ได้โอนเป็นกรรมสิทธิ์ของวัด ลุงพลพูดนะครับเลิกเถอะครับ เอาที่ดินเอาความศรัทธาของประชาชนเนี่ย มาเป็นเครื่อง ทำมาหาเป็นเครื่องมือทำมาหากินเนี่ย แล้วก็ มีอยู่จริงๆ เอาที่ดินของตัวเองเนี่ยขึ้นมา เปิด เป็นสำนัก นะครับ แล้วขึ้นมาทำเป็นอารามแต่ก็ยังไม่ได้ยกมันมีบางสถานที่นี่ยังไม่ได้เป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์ ก็ยังไม่ถูกการเสนอชื่อ แต่ปรากฏว่าบุคคลที่ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นฆราวาสเป็นชาวบ้าน เป็นคน คิดรูปแบบก็เปรียบเทียบเหมือน18มงกุฎเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปสรรหาพระมาบางทีพระก็ไม่รู้นะครับเอามาเป็นเจ้าสำนัก เอาพระมาเป็นเจ้าสำนักเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปหา แต่ตัวเองเนี่ยเป็นกรรมการ เป็นกรรมการที่อยู่ ข้างหลังที่ไม่มีชาวบ้านเขารู้ แล้วก็ไปจัดสรรเอา กลุ่มนั้นนะคือกลุ่มที่มีปัญญาปัญญาในทางที่ไม่ชอบ มันมีอยู่ในสังคมไทย เลิกซะครับ ในเมื่อคุณมองไม่เห็นตัวลมนะครับผมจะเปรียบเทียบครับในเมื่อมันมีลมมีอากาศมองไม่เห็นแต่มันสัมผัสได้เปิดพัดลมเราจะเย็น ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเราจะรู้สึก สิ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสก็คือสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีก็คือตัวเนี้ย ถึงแม้มันไม่มีแต่มันก็ยังมีอยู่ เขาเรียกกฎตายตัวของธรรมชาติที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนะครับให้เรียนรู้เรื่องมรรคมีองค์แปดทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริง ท่านจะเข้าใจไปเอง พอเราทำเพราะว่าการสาธยายธรรมในสมัยพุทธกาลเนี่ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สาธยายอะไรมากกับมรรคมีองค์แปดเนี่ยครับธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ไปสาธยายให้กับ เบญจวัคคีย์ วันนี้ลุงพลมาพูดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ก็คือบางมันมีมานะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มี แต่มันอนาถตรงไหนไหมครับว่า เอาประชากรเนี่ยเอาความรู้สึกเนี่ยเอาความศรัทธาเนี่ย มาทำให้ พ่อแม่พี่น้องศรัทธาอย่าลืมนะครับ ก้อนกรรมเนี่ยมันหนาบางไม่เท่ากัน มันเป็นความจริง คือความเป็นจริงในสังคมไทยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับลุงพลจะดู บลูทูธก่อน คลิปหนึ่งทำได้ไม่นานนะครับ คลิปหนึ่งนี่ทำได้ประมาณ10 นาที อ๋อไป6 นาที5 นาทีแล้วก็จะคุยเอาตัวเนี้ยครับพื้นที่ สถานที่ในเมื่อมันมีเอกสิทธิ์เนี่ยมีโฉนดมีที่ดินเนี่ย ก็ไปสร้างเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยเป็นขบวนการนะครับมันยังมีอยู่ในสังคมเนี่ย ก็ไปเอาที่ดินขึ้นมาเอาตัวที่ดินของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มาทำเป็นสถานที่ปฏิบัติ แต่ก็ไม่ได้ยกให้เป็นสาธารณะ ตัวเองก็ยังเป็นกรรมสิทธิ์ บุคคลพวกนี้น่ากลัว อยู่ในสังคมไทย นะครับ แล้วก็อาศัยความเชื่อเอาความเชื่อก็ไปยัดเยียดความเชื่อความงมงายเนี่ยไปให้พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ คนที่มีปัญญาแทนที่จะสอนให้คนเขารู้จักความฉลาดเฉลียว แล้วก็รู้จักการทำมาหากินเปล่าครับ ไปยัดเยียดความงมงาย แล้วก็เอาสิ่งที่เขาบริจาคมา มาเป็นของตัวเอง ผมพูดไม่มากครับ แต่พูดให้รู้ว่ามันมีอยู่จริงๆ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ สำนักแต่ละสำนักนี่ที่เอาศาสนาพุทธมาเป็นเครื่องมือในการหากิน ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ยกให้เป็นสาธารณะนะครับ เพราะว่ายังถือว่ามีกรรมสิทธิ์อยู่ในที่ดิน สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าวัดไหนหรือสำนักไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ยกเป็นสาธารณะปั๊บเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของที่ดินก็จะมีกรรมสิทธิ์ มีอำนาจ แต่คนพวกนี้น่ากลัวนะครับ ใช้ปัญญาในทางที่มิชอบ อยู่กับเวรอยู่กับกรรม ลุงพลขอพูดแค่นี้นะครับ เลิกเถอะครับ เพราะคนเรามันอยู่ไม่ถึง พูดง่าย 100 ปีเนี่ย ยากมากนะครับ ยังไงก็แม้แต่แพทย์ที่รักษาคนนะที่ยังเป็นหมอเนี่ยที่รักษาคนทั้งรักษาโรคใหญ่ๆโตๆรักษาโรคมะเร็งรักษาโรคเอดส์แต่ตัวเองก็ยังต้องตายนะครับ แม้แต่คนผลิตยาเนี่ยยาเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะไอ้คนที่ผลิตก็ตาย นี่คือตัวสัจจะนะครับ ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามองเห็น แล้วก็เป็นตัวความจริง เอาครับสักหนึ่งคลิปครับจากลุงพลครับ สาธุครับเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องไหนละเจ้าของ ไหนละเจ้าของคือมือจะอุ้มโลกนะครับ ลุงพลก็อยากจะถามว่าคนที่อุ้มโลก ใครละคือเจ้าของ จากลุงพลนะครับ สาธุครับผม